ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีวัยรุ่นgunplaทุกคนด้วยนะครับผมพบกับพี่นา The Hero นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับ ก็คือเจ้า X H ศูนย์ หนึ่ง นะครับ Hunting falcon นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ณด้วยแล้วกันนะครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Hunting falcon ตัวนี้กันเลยนะครับผม อันนี้เพิ่งต่อเสร็จสดๆร้อนๆนะครับ ก็ต่อดิบนะ ต่อดิบตัดเส้นไปนิดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรมาก decal ก็ยังไม่ได้ติดนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเจ้าตัวหุ่นตัวนี้กันเลยนะครับ ครับผมสำหรับเจ้า Hunting falcon ตัวนี้นะครับ ก็เป็นงานที่ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ก็ยังไม่มีเวลาได้มารีวิวนะครับ ก็ นะประกอบการตัดสินใจของเพื่อนแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้ควรค่าแก่การที่จะไปเก็บมาสะสมหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังหาได้อยู่นะครับในในท้องตลาดนะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับในด้านของการประกอบนะครับ ประกอบง่ายมากๆนะครับ การประกอบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ถ้าดูตามคู่มือก็ประกอบได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่มีจุดที่มันยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ผมใช้เวลาประกอบไม่นานนะ ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง ผมก็ ไม่ชัวร์เวลานะครับ เพราะว่าใช้เวลาหลังเลิกงานนะมาประกอบนะครับ ตัวนี้ก็จับเวลาได้ไม่ค่อย เป๊ะเท่าไหร่ประมาณนี้แหละ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับผมก็ก็ไม่นานไม่นานนะครับ ประกอบง่ายนะตัวนี้ แต่รายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับ มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าชิ้นส่วนต่างๆ ก็ไม่ได้หลุดหลวมนะครับอ่าอย่างจุดต่างๆ พวกนี้นะครับที่เป็น detail ที่เป็นจุดสีม่วงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าสีม่วงชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ยเขาก็แยกสีมาให้ได้ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เยอะมากเลยนะชิ้นต่างๆ แต่ว่ามันไม่ได้หลุดหลวมนะครับ ต่อง่ายนะครับเนื่องด้วยมันเป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะๆนะครับ มันทำให้ detail ของหุ่นเนี่ยมันดูดูละเอียดดูมีมิติอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูภาพรวมไปด้วยนะครับ การประกอบง่ายจริงๆนะครับ พวกเกราะภายนอกเนี่ยนะครับ พวกชิ้นเกราะต่างๆ ภายนอกที่เรา มองเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ด้านนอกนะครับ ประกอบง่ายนะครับ ประกอบลื่นมือนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้แรงกดมากเท่าไหร่ แต่ว่าจุดที่ต้องใช้แรงกดค่อนข้างมากนะครับ ก็คือด้านในนะครับ ด้านโครงในนะครับสีเงินแบบนี้นะครับ สีเหล็กแบบนี้นะครับ ที่เป็นโครงด้านในนะครับ อันนี้นะครับต้องระวังนิดนึงเพราะว่าประกอบยากตรงนี้นะครับ ประกอบยากต้องใช้แรงกดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าไม่มีการไม่มีการซ่อมนะ ไม่มีการได้ซ่อมได้เหลาได้คว้านนะครับ ไม่มีนะครับ แต่ว่าใช้แรงกดนิดนึงนะ แต่ว่าเกาะด้านนอกนี่ต่อง่ายนะครับ ต่อง่าย สำหรับเนื้อพลาสติกนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะครับ มัน จับดูแล้วมันมันไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ แล้วมันเวลาเราเก็บรอยเกตอ่ะ มันเก็บง่ายมากๆนะครับรอยเกจเนี่ยคือแบบ ใช้คัตเตอร์ในการเก็บเนี่ยมันมันเก็บออกง่ายนะครับไม่ ไม่ไม่ยากอ่ะคือมันมันเก็บลื่นออกไปเลยเหมือนมันมีความรู้สึกว่าเหมือนพลาสติกมันนิ่มนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้นิ่มนะครับเก็บง่ายมากแล้วก็ทำให้รอยเกจของเราที่เราเก็บมาเนี่ยมันเนียนนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือแผงพลาสติก งานชิ้นนี้นะครับก็เป็น undergauge นะครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมว่ามันค่อนข้างดีนะครับจุดที่ต้องระวังในการต่อนะครับสำหรับแผงพลาสติกพวกนี้นะครับตัวชิ้นงานผมไม่ค่อยมีให้เห็นนะผมว่าผมไม่ได้ให้ถ่ายให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็คือตัวชิ้นพลาสติกถึงจะเป็น undergauge นะครับ เนี่ยมันจะมี undergauge ที่เป็นลักษณะที่ว่า อ่าเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับผมมันไม่ใช่ มันดูยากอ่ะมันเหมือน มันไม่เหมือนรอย undergauge เหมือนของ Bandai นะครับ บางจุดนะครับจะเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นแท่งๆขึ้นมาแบบเนี้ยทำให้เราแบบเวลาเราจะตัดเนี่ยเราก็ไม่กล้าตัดนะเรานึกว่าเป็นจุดที่เชื่อมต่อนะครับ ก็อาจจะต้องดูดีๆนะครับมองเอ่อตัวชิ้นคู่มือดีๆว่ามันมีอะไรที่โผล่ขึ้นมาแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางชิ้นไม่ใช่บางชิ้นเห็นหลายๆชิ้นเลยแหละนะครับหลายๆชิ้นเลยที่มันจะมีแบบ undergauge โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยแต่ว่าต้องตัดออกด้วยนะครับอันนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับแล้วก็เจ้า Hunting Falcon ตัวนี้นะครับก็มีจุดที่เป็นแหลมคมมากๆเลยนะครับหลายหลายจุดเลยนะครับจุดที่เป็นแบบความแหลมคมอะไรแบบนี้นะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเวลาเราประกอบก็อาจจะเสี่ยงหักได้นะครับไม่ใช่เสี่ยงหักอย่างเดียวนะครับเสี่ยงทิ่มไม้ทิ่มมือตำมือได้นะครับเวลาเราเก็บเกรดอะไรแบบนี้นะครับผมแหลมมากนะแหลมคมมากเสี่ยงเสี่ยงที่งานของเราจะหักได้นะครับเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับไม่มีแผง พี ซี มาเลยนะครับอ่ะคราวนี้นะครับเรามาดู detail ของหุ่นโดยรวมกันนะครับ detail ของเจ้าตัวหุ่นตัวนี้นะครับ detail คมมากๆนะครับสวยมากเลยนะครับอ่ะสังเกตดู detail ร่องรายละเอียดต่างๆนะครับแต่ว่าเส้น ร่องบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะเนี่ยแต่ว่าผมชอบนะครับผมว่ามันร่องเล็กอย่างเงี้ยมันเส้นคมดีนะครับ ตัว panel line ของมันเนี่ยนะครับ นี่รายละเอียดต่างๆนะครับมันมันมันทำร่องมาได้แบบ เล็กคมอะนะครับผม นี่ detail ของตัวหุ่นทำออกมาได้ดีมากนะครับผมแอบสังเกตดูนะว่าดีไซน์ของงานจีนนะครับประมาณ แบบเนี้ยนะครับงานพวกแบบเนี้ยนะครับผมสังเกตมาสักพักนึงแล้วล่ะว่าเป็นเทียบกับงาน Bandai นะครับงานของจีนมันก็จะทำเป็นลักษณะแหลมคมแบบนี้นะ เนี่ยมันมีความแหลมคมมากๆเลยนะครับก็เวลาต่อก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเนี่ย ส่วนชิ้นหน้าอกอย่างเงี้ยนะครับ แหลมคมมากๆเลยนะครับเนี่ยตรงเข่าเนี่ย นี่เวลาเก็บรอยเกตอะไรอย่างนี้นะครับเวลาจับเก็บรอยเกตอะไรแบบเนี้ยนะครับ มีตำไม้ตำมือนี่มีเลือดแน่ได้เลือดแน่ๆนะครับดูสังเกตหน้าตาของเขานะครับแต่ผมก็แอบไม่ค่อยชอบสีมันเท่าไหร่นะถ้าทำสีใหม่ผมก็ว่าน่าจะสวยนะครับทำสีเมทัลลิกอย่าง ตรงส่วนที่เป็นสีเขียวเข้มอย่างนี้นะครับ detail มันดีนะแต่ว่าสีผมว่ามันแยกสีที่แบบเทาสีเข้มแบบนี้กับสีเขียวแบบนี้มันดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ นะครับมันก็เลยอันนี้หรือผมยังไม่ได้ติด decal ก็ไม่รู้นะถ้าติด decal ก็อาจจะมีดูมีอะไรเยอะขึ้นนะครับดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆหมุนดูไปก่อนนะครับมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะนะครับมีชิ้นส่วนการประกอบเนี่ยเยอะมากนะครับ ทำให้หุ่นเราเนี่ยมันมีมิตินะครับ ดูมีรายละเอียดอะไรเยอะเยอะมากนะครับ ผมว่าเจ้า Hunting Falcon ตัวนี้นะครับค่อนข้างคุ้มนะครับ ถ้าใครที่ชอบงานจีนที่แบบคมๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าการต่อเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยากนะ งานจีนทุกวันนี้นะครับ ไม่ได้ยากนะครับ ผมยิ่งเป็นงานตัวนี้เป็นงานลิขสิทธิ์ด้วยนะ ของค่ายของเขาเลยนะครับ ด้วยราคา หนึ่งพันสามร้อย นิดๆนะครับ แต่ได้ของที่เยอะมากๆเลยนะครับ สังเกตเห็นด้านหลังไหมครับ ด้านหลังนี่คือตัวนี้จะเป็นแพ็คหลังนะครับ คือถ้าไม่ใส่ Action Base เนี่ย ถ้าจะยืนยืนไม่ได้นะ มีคนมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นแพ็คหลังที่ให้มาสี่ชิ้นนะครับ คือจะติดด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีติดด้านล่างอีกสองอันนะ แพ็คหลังเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าถอดออกตัวนี้เป็นอาวุธก็จะมีเหลือแค่ชิ้นนี้นะ เนี่ย เหลือแค่ชิ้นนี้ที่จะติดติดด้านหลังก็ไม่เห็นนะ โฟกัสก่อนนะครับ จะเหลือแค่ชิ้นนี้นะครับที่ติดด้านหลัง อ่าสองชิ้นนี้จะเป็นอาวุธที่สามารถถอดออกมาได้นะครับ อ่าทีนี้เราจะมาดูจุดขยับโดยรวมของเจ้าหุ่นตัวนี้กันนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเอาเรื่องนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูจุดขยับกันเลยครับ หัวเนี่ยสามารถขยับได้อิสระเลยนะครับแอบได้ยินเสียงเอสอาร์เอสอาร์ไหมนะครับ อันนี้ก็คือว่าเเขาไม่มีแผง พี ซี มาให้นะครับ ด้วยความที่เขาไม่มีแผง พี ซี มาให้นะครับทำให้จุดขยับต่างๆค่อนข้างแน่นนะครับ มันจะได้ยินเสียงเอสอาร์เอสอาร์นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะจุดหัวนะครับ ก้มเงยได้นะครับหันซ้ายหันขวาได้นะครับ ตรงส่วนแขนนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ เป็นจุดขยับที่เหมือน Master Grade ทั่วไปนะครับ แต่ค่อนข้างแน่นนะ การขยับก็เวลาขยับก็ระวังระวังนิดนึงนะครับ หมุนได้นะครับ งอได้เป็นปกตินะครับ สามารถงอได้เอ่องอได้ไม่สุดนะ งอได้เท่านี้เองนะครับ เอองอได้อยู่ งอได้อยู่ อ่ะ นี่งอได้แบบนี้เลยนะครับ งานทุกวันนี้จุดขยับเขาทำมาดีนะ ตรงส่วนลำตัวนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ เอ่อพอเราจะขยับเล่นเนี่ยก็ระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันผมว่ามันมันมันรู้สึกมันจะแน่นเหมือนกัน ตรงส่วนกระโปรงนี่สามารถหมุนได้อย่างนี้นะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่ากระโปรงนี่ผมว่ามันมันผิวไปหน่อยนะ เนี่ยจุดขยับมันเยอะไปหน่อยนะครับ เวลาเราจะจับขยับอ่าจุด เวลาเราจะมาขยับเล่นอย่างเงี้ย มันก็จะอาจจะหลวมได้เพราะจุดเชื่อมต่อมันเป็นพลาสติก ผมกลัวมันจะหักนะ จุดเชื่อมต่อมันเป็นพลาสติกมันไม่ใช่เป็น ball joint พี ซี นะครับ อ่าเห็นไหมนะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ด้านในจะเป็นแบบนี้สำหรับตัวกระโปรงหลังนะ มันทำให้มันเวลาเราจับเล่นน่ะมันต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวมันจะหักเอานะครับ ตรงส่วนขาก็ ผมชอบตรงขาเขาทำนะ ดูดิ เวลางอนะครับ เวลางอแล้วตรงส่วนชิ้นเข่ามันจะสไลด์ไปด้วยนะครับ จุดขยับผมว่าทำดีเลยนะครับ ถึงแม้มันจะแน่นเราก็ขยับระวังระวังนิดนึงนะ มันจะค่อนข้างแน่นเพราะว่าแผง พี ซี ไม่มีนะทำดีทำดีนะครับ จุดขยับดีมากนะครับ ด้านขาแบบนี้นะครับ ตรงส่วนปลายนี่แยกกันกับส้นเท้านะครับด้านหลังก็ขยับได้นะครับพวกชิ้นที่เป็นแพ็คหลังต่างๆนะครับสามารถขยับเล่นได้หมดเลยนะฮะจะกางเล่นได้หมดเลยนะก็ถ้าใครชอบงานสไตล์นี้ก็ ก็ลองหาดูนะครับมันยังมีขายอยู่นะ ผมชอบความคมความเหลี่ยมคมของมันอ่ะ มันมันมันโฉบเฉี่ยวดี เอาโอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาในตัวนี้กันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คืออุปกรณ์ที่จะมีมาให้ในตัวหุ่นตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับคือแบบให้มาล้นๆเลยนะนะครับไอ้ตัวนี้จริงๆมีสี่ชิ้นนะนี่ นะครับไอ้ตัวที่เป็นอาวุธแล้วก็แพ็คหลังเนี่ยมีสี่ชิ้นอยู่ติดอยู่ติดอยู่ที่ตัวหุ่นสอง สองชิ้นนะครับก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่จะได้นะครับแถมมากับตัวหุ่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูทีละอย่างกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะที่ได้ชิ้นแรกนะครับก็คือ Action Base เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Action Base ที่เป็นมาตรฐานนะครับสำหรับเหมือน Master Grade ทั่วๆไปนะครับ ก็เนื้อพลาสติกก็ค่อนข้างดีนะครับนี่แต่มันจะดูมันๆนิดนึงนะเนื้อพลาสติกมันๆนิดนึงอาจจะต้องทำความสะอาดนิดนึงนะครับสามารถยืดได้นะครับยืดได้หดได้ตรงนี้นะครับมีจุดที่ล็อกได้ปกติเลยตรงนี้นะครับค่อนข้างชอบนะครับสำหรับตัว Action Base ตัวนี้นะครับเขาค่อนข้างใส่ใจนะผมว่านะครับทำค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ก็จะมี เห็นไหมที่เป็นที่อุดรูนะครับของ Action Base มีหกจุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับอันนี้จะเป็น สามารถเปิดออกมาได้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ใช้เสียบนะครับแกนใส อันนี้นะครับแกนใสที่จะเล่นกับ ตัว part effect ต่างๆนะครับเสียบไว้อย่างนี้นะครับเล่น part effect พวกเอฟเฟกต์แสงอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเสียบไว้ตรงนี้ได้นะครับซึ่งถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้นะครับเราก็สามารถใช้ ชิ้นนี้นะครับนี่ชิ้นตัวนี้นะครับอุดได้นะครับ ผมว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมาดีเลยนะอันนี้นะครับค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ Action Base นะครับ แล้วจุดที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ ตรงส่วนปลายตรงนี้นะครับที่จุดที่จะเชื่อมกับตัวหุ่นนะครับ นี่ นะครับตรงส่วนปลายเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบอย่างนี้นะมันไม่ได้เป็นแบบเสียบเหมือน Action Base ที่เคยเห็นทั่วๆไปนะครับมันจะเสียบเข้าตรงนี้นะมันจะเสียบเข้าด้านหลังของตัวหุ่นอย่างนี้นะครับ ก็เวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะมันไม่ได้เสียบเข้าตรงๆแบบนี้เหมือน Action Base ทั่วไปนะครับมันจะเสียบขึ้นไปในแนวตั้งแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปเข้าไปด้านในแบบนี้ผมว่ามันรับน้ำหนักเนี่ยมันจะเสียบเข้าไปแบบทิ่มขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับผมว่ามันรับน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยมันจะรับน้ำหนักตัวหุ่นได้แบบ แบบดีมากนะครับตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับเขาใส่ใจรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Action Base ตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นชิ้นอาวุธนะครับสามารถติดกับที่แขนของหุ่นได้นะครับจะเป็นกึ่งดาบกึ่งโล่นะนี่จะมีจุดขยับที่สามารถขยับเล่นได้นะครับปลายก็งอได้แบบนี้นะครับ ขยับได้สอง step อ่าแบบนี้นะฮะก็เอา part effect สีม่วงเนี่ยมาเสียบนะครับตัวนี้จะมีให้สองชิ้นนะครับสามารถติดกับแขนของตัวหุ่นได้นะครับตัวนี้ก็จะมีรูอยู่นะครับสามารถแบบเอามาติดอย่างนี้ได้นะครับตัวหุ่น สวมเข้าไปเลยนะครับอันนี้สามารถขยับได้นะครับมีจุดขยับที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปที่จะได้นะครับก็คือเอฟเฟกต์ part แสงต่างๆนะครับ part แสงสีม่วงนะครับตัวนี้จะเป็นคล้ายๆไอพ่นนะอันนี้จะได้มาสี่ชิ้นนะครับไอพ่นใหญ่นะครับได้มาสี่ชิ้นไอพ่นเล็กอีกสี่ชิ้นนะครับไอพ่นเล็กแบบนี้นะครับแล้วก็จะตัวลำแสงนะครับตัวลำแสงตัวนี้ได้มาสี่ชิ้นเหมือนกันนะครับ เอาไว้ไปเล่นกับ part อาวุธนะครับผมเนี่ยอันนี้ลำแสงเล็กเหมือนกันนะครับสี่ชิ้นเหมือนกันนะครับ แหลมๆเลย ซึ่งเวลาเล่นนะครับเจ้า part effect ตัวนี้นะครับเราสามารถนำมาติดกับตัวที่เป็นแพ็คหลังแบบนี้ได้นะครับ นี่มันจะเป็นคล้ายๆ funnel นะ funnel ก็ได้นะครับเป็นติดเป็นไอพ่นด้านหลังก็ได้แบบนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือเป็นแกนนะครับ เป็นแกนที่เป็นเหมือนด้ามของอาวุธนะครับเป็นทวนสองสองฝั่งนะอันนี้จะไว้เล่นกับตัว funnel นะครับด้านหลังนะครับที่เป็นอาวุธนะครับ วิธีเล่นนะครับก็คือ อ่ะเอาชิ้นนี้นะครับที่เราประกอบเป็นทวนไว้แล้วเนี่ยมาเสียบเป็น หอกได้อย่างนี้นะครับอ่ะติดเข้าไปสองฝั่งเลยนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ <laughs> สามารถเล่นเป็นหอกของเจ้าตัวหุ่นของ Falcon ได้แต่ว่า ผมว่าเขาทำแกนแกนตัวนี้มามามาบางไปอ่ะนะมันรับน้ำหนัก รับน้ำหนักไอตัวด้านหัวอย่างนี้มันรับน้ำหนักไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยมันจะโยกๆอย่างนี้นะสุดท้ายนะครับก็คือแกนใสนะครับค้ำยันที่จะมาค้ำยันเจ้าตัว part effect กับตัว Action Base นะครับตัวแกนใสเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะนะครับ เดี๋ยวไปดูที่แผงก่อนนะครับเจ้าตัวแกนใสเนี่ยมันมีบางชิ้นนะครับที่มันยังมีฟองอากาศข้างในที่เขาหลอกมาเนี่ยมันมีฟองอากาศนะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกนะ แต่แต่ที่มองก็ชัดอยู่นะเนี่ย นะครับมันก็ไม่ใสซะทีเดียวนะไม่ใสซะทีเดียวนะครับก็มีมาให้แบบเยอะๆเลยนะครับชิ้นใสนะครับ ก็ก็ดีนะตัวนี้ผมว่าสามารถเอาไปเล่นกับตัว งานตัวอื่นได้นะครับงานตัวอื่นที่มันมีแบบอาวุธเยอะๆแบบนี้นะครับสามารถไปตั้งได้นะครับก็ค่อนข้างดีนะครับอ๋อลืมนิดนึงลืมนิดนึงนะครับ ในส่วนของมือนะครับมีมาให้อย่างเยอะเลยนะครับเป็นมือรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็มีหลังมือมาให้พร้อมเลยนะก็มีมากี่คู่เนี่ยสองหนึ่งสองสามสี่ ห้าคู่กับที่ตัวหุ่นนะครับค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับ ความสูงของเจ้า Hunting Falcon ตัวนี้นะครับก็มีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนได้นะครับอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูกับ เจ้าตัว Strike Freedom นะครับของบันไดนะครับ ก็รู้สึกจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาก็มารีวิวเจ้าตัว Hunting Falcon ตัวนี้เพียงเท่านี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะอาจจะ รีวิวได้ตกหล่นนะครับหรือไม่ครบถ้วนยังไงก็คอมเมนต์มาถามกันได้แล้วกันเนาะนะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่นาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ